สวัสดียามเจ๊าเจ้าปี้น้อง พอ พอตุงนายามเจ๊าเหีย งามก่อ นี่ อันนี้ยามเจ๊าตี้ลายกว้านเจ้า ว้าว สวยมากเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาเก็บอันยอดมัน มันแก้วม่วงนี่ ไปปลูกเจ้า เอายอดมันเน่อเจ้า จะไปเอาต้นมันหนา ต้นมันปลูกบ่ค่อยดี ต้นมันปลูกบ่เป๋นหัวอี้เขาว่า คือเอายอดไปเสียบมาหัวมันจะออกดีป่ะ ดูเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บมัน อันนี้กั๋นดีกว่าเนาะ ยอดมันม่วงดีกว่า สวยมากอะ บรรยากาศดีมากเลย ต้งนาเจ้า ต้งนาวันนี้เจ้า